ว่าเมื่อไหร่ you จะหยุดพูด You ปล่อยให้ฉันได้ยินว่า you จะพูด Are you thinking that I'm going to be
สมบูรณ์แบบเกินไปแล้วก็กินกันแบบนี้ทำง่ายๆกินแบบนี้เลยค่ะสีพริกกับกระเทียมหอมเรียบร้อย ไก่ผัด หน่อไม้ดองแซ่บง่ายการใช้ชีวิตในต่างแดนไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก สวัสดีค่ะทำไปคุยไปนะคะวันนี้มาทำกับข้าวกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูอะไรตามมาดูกันนะคะว่าวันนี้พ่อใหญ่กับเด็กๆจะกินเมนูอะไรวันนี้ใส่น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอก 100% นะคะ olive oil ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่ พริกแห้งกระเทียม เอาไปผัดนะคะ ทำไปคุยไปนะคะ ก็จะยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะกระเทียมพริกแห้งพริกสดพริกแดง สาดลงไป สาดลงไปเลยค่ะ กระเทียมใช้เยอะนะคะหนึ่งหัวใหญ่ๆ เมนูอะไรติดตามนะคะเพื่อนๆค่ะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินเหมือนเดิมเพราะว่าพ่อใหญ่ไม่มีเมนูไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์ได้เลือกนะคะ น้ำมันเพื่อสุขภาพน้ำมันมะกอก olive oil ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำมันก็ไม่รู้ว่าจะเพื่อสุขภาพหรือเปล่า ก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆค่ะทำไปคุยไปอยู่หน้าเตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเสียงพัดลมก็จะดังนิดนึงนะคะขออนุญาตนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ ผัดไก่ ใส่หน่อไม้ดองค่ะมาดูกันนะคะหน่อไม้ดองแม่สมศรีได้ต้มเอาน้ำออกแล้วนะคะหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม หน่อไม้เปรี้ยวแล้วแต่ คนจะเรียกนะคะ กระเทียมกับ พริก มีพริกชี้ฟ้าและพริกแห้งแม่สมศรีใส่เข้าไปเอาไปผัดนะคะทำไปคุยไปนะคะก็บางทีจะไม่ได้เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูเนาะแม่สมศรีก็สะดวกแบบนี้ต้องขออนุญาตนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าว่ากันเลยนะคะต้องขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะมีดราม่านะคะว่าเอ๊ะ <laughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้พอดีครัวอาจจะรกนิดนึงนะคะก็คือนี่นะคะแม่ครัวหัวป่าวันนี้เข้าครัว ไก่ก็จะหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ แม่สมศรีจะใส่ ใบมะกรูดและกระชายลง แม่ไม่เรียก กระชายหรือเปล่าคะกระชายกระชายใบมะกรูดและกระชายนะคะ ไก่ เป็นเนื้ออกไก่นะคะแล้วก็ เป็นสะโพกค่ะเพราะว่าเนื้ออกไก่ เขาจะมีความร่วนความแข็งเนาะแม่สมศรีใส่สะโพกไปด้วยแม่สมศรีชอบทานสะโพกไก่นะ ถ้ามีแต่เนื้ออกไก่ล้วนๆก็คือแบบแล้วแต่คนชอบเนาะเพื่อนๆค่ะอันนี้เราใส่ผสมกันนะคะ พริกกับกระเทียมบอกเลยว่าหอมมากอยากให้เพื่อนๆเห็นสีพริกกับกระเทียมหอมมากพริกกับกระเทียมหอมมากโอ้ยพริกก็ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะครัวแม่สมศรีนะคะ ก็ผัดไก่กับ ผัด กระเทียมกับพริกลงไปใส่ไก่นะคะคราวนี้ ไม่ได้เปิดไฟแรงนะคะแม่สมศรีจะผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ ผัดไก่ลวนไก่ให้สุกก่อนที่จะใส่หน่อไม้ หน่อไม้เปรี้ยวนะคะหน่อไม้ดองของเรานะคะแม่สมศรีไก่สุกสักพักแม่สมศรีจะใส่ ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ทำไปคุยไปค่ะตอนนี้คนคอยกินข้าวก็คือรอแล้วนะคะ เราสุกพอสมควรแล้วนะคะแม่สมศรีก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะเพราะว่า ใส่ซีอิ๊วดำลงไป สูตรนี้บอกเลยว่าเด็ดมากเพราะว่าซีอิ๊วดำเขาจะมีความหอมนะคะเราไม่ได้ใส่ไปเยอะนะคะ ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองแต่ว่าใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วย ไม่ได้ใส่เยอะนะคะใส่ตามชอบเลยนะคะชอบน้อยชอบน้อยก็ใส่น้อยชอบมากก็ใส่มากนะคะ ไก่เขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆขาก็คือแบบ สวยงามน่าทานมาก เพราะซีอิ๊วดำเขามีความหอมนะคะเราก็ไม่ได้ใส่ไปเยอะนะคะ พอไก่เราเปลี่ยนสีแม่สมศรีถึงจะใส่ เครื่องปรุงต่างๆก็ง่ายๆค่ะ หอยซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว นะ เขาเรียกว่าเดี๋ยวนะคะ ซอยซอสซอสซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวกระทะ จะร่วงก่อนที่จะกับข้าวจะสุกนะคะ ไก่เราเริ่มเปลี่ยนสีเราก็จะ เข้าไก่เข้าเครื่องปรุงหอมมากนะคะตอนนี้ก็คือ พยายามจะไม่ให้ตัวเองจามนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีจะใส่ หน่อไม้ดองของเรานะคะ แล้วก็จะตามด้วย ใบมะกรูดกับกระชายค่ะ ก็คือนี่ ทำกันแบบง่ายๆนะคะเมนูในต่างแดนของเรา เราไม่ต้องแบบว่ามีเครื่องครบนะคะเพื่อนขาเราขอให้รสชาติเราได้เราชอบเค็มเปรี้ยวหวานใส่ไปเลยแต่ว่าแม่สมศรีจะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะเพื่อนๆขา เพราะว่าของหวานก็คือของหวานก็ต้องใส่น้ำตาลเนาะแต่เราทำกับข้าวก็ยังว่าแหละค่ะ เราไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะคือจะเห็นได้เลยเวลาแม่สมศรีทำกับข้าว แม่สมศรีจะไม่กินติดหวานนะคะเพื่อนค่ะเราจะไม่กินติดหวานทางหวานค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดที่หั่นฝอยไว้กับกระชายค่ะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีทำอะไรก็ทำง่ายๆแบบนี้นะคะไม่ได้แบบว่ามีพิธีรีตองยุ่งยากเนาะเพื่อนๆค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะเพราะว่าเขามี เคล็ดลับความอร่อย ใส่เยอะไม่ได้นะคะเพราะว่าเราใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วซอสฝาเขียว นี่ คล้ายๆกับผัดกะเพราเราก็คิดว่าใบมะกรูดเป็นใบกะเพราแต่ว่าเราใส่ ใบมะกรูดและหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆสีสันนี่เพื่อนๆจะเห็นนะคะ สวยมาก จะให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าแม่สมศรีเปิดไฟไม่แรงนะคะก็คือให้เขาเข้าเนื้อค่ะปล่อยให้ ซีอิ๊วดำเข้าเนื้อไก่และหน่อไม้ของเราค่ะเพื่อนๆ ไปคุยไปนะคะเพื่อนๆค่ะขอเก็บ เครื่องครัว สักแป๊บนะคะ แม่สมศรีลืมใส่ผงปรุงรสค่ะ ขออนุญาตนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายก็อย่างบ้านะคะผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆค่ะ ครัวในต่างแดนของเรา เรากินเท่าที่มีนะคะเพื่อนๆค่ะ เครื่องไม่ครบไม่เป็นไรแต่รสชาติเราต้องเด็ดเราชอบเปรี้ยวหวานมันเค็มใส่ลงไปเลยค่ะ แต่แม่สมศรีขอออกตัวนะคะว่าแม่สมศรีทำกับข้าวจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะตักใส่จานเสิร์ฟพ่อใหญ่กับเด็กๆนะคะเพื่อนค่ะวันนี้ก็มาเหมือนเดิมทำไปคุยไปนะคะ เด็กๆกับพ่อใหญ่ก็จะชอบมากนะคะเพราะว่าไม่มีตัวเลือกค่ะ ยังไงก็ต้องชอบเราทำเมนูไหนพ่อใหญ่กับเด็กๆก็กินนะคะแม่ก็เป็นความ <coughs> โชคดีของแม่สมศรีอย่างหนึ่งก็คือพ่อใหญ่บ้านนี้กินง่ายนะคะแกไม่ได้แบบว่าต้องให้เราทำหลายอย่าง เรากินเมนูเดียวทำเมนูเดียวกินเมนูเดียวไปเลยค่ะก็กินกันทั้งบ้านทำมันแค่นี้นะคะที่แรกกะว่าจะ ทำไข่เจียวใส่หอมแดงด้วยนะคะเพราะว่าลูกสาวชอบทั้งไข่เจียวและเมนูนี้เนาะแต่ว่าดูแล้วก็คงพอดีค่ะ4 คน 4 คนก็คงพอดีเราไม่ต้องไป เดี๋ยวเมนูไข่ยุคประหยัดเราก็ต้องเก็บไว้พรุ่งนี้ค่ะวันนี้เอาแค่นี้ตอนนี้หุงข้าวเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตักใส่จานนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ไก่และหน่อไม้ของเราสุกสักพักนะคะ <coughs> ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะว่ารสชาติจะออกมายังไง เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ครัวแม่สมศรีในวันนี้ทำไปคุยไปนะคะขออนุญาตนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละชีวิตแม่สมศรี ในวันหยุดนะคะเพื่อนๆค่ะในวันหยุดค่ะพอดี วันหยุดก่อนหน้านี้ก็พาสาวน้อยออกไปที่สวนสาธารณะไปเดินเล่นนะคะ หนาวมากเราก็แพลนกันนะคะว่ากลับมาเราจะมาทำเมนูอะไรที่แรกว่าจะทำผัดไทยนะคะไปได้เส้นผัดไทยมาเมื่อวานแต่ก็เปลี่ยนใจเนาะ ทีแรกอีกก็คิดว่าจะทำไก่ผัดพริกไทยดำพอมาดูเครื่องก็ไม่ครบก็ได้แบบนี้ค่ะ หน่อไม้ดองที่ซื้อมาไว้นานแล้ว ถือโอกาสเอามาเปิดแล้วก็ผัดใส่ไก่ไปเลยค่ะอาจจะใส่เสื้อ2ตัวนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าหนาวค่ะ นี่คุยไปหวัดก็ลงคอไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูควันได้นะคะควันแบบ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของแม่สมศรีในวันนี้ทำไปคุยไปนะคะเพื่อนๆค่ะอาจจะไม่ได้มาให้เพื่อนๆได้กินนะโชว์หน้ากล้องให้เพื่อนๆนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวตักใส่จานเอาไปเสิร์ฟพ่อใหญ่กับเด็กๆกันค่ะเรียบร้อย ไก่ผัด หน่อไม้ดองแซ่บๆของแม่สมศรี ข้าวใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วก็เรียกนะคะ เรียกให้ลงมากินแบบนี้นะคะเพราะว่า เราก็จะกินแบบว่าไม่ได้กินแบบว่านั่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่งล้อมวงนะคะตักแบบนี้ ข้าวแดง ข้าวกล้องที่แม่สมศรีได้บอกว่าเอาไปแช่นะคะเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะแม่สมศรีก็จะมา ตักแกง ที่เราผัดกันนะคะไม่ใช่แกงนะคะเป็นไก่ผัด หน่อไม้ดองของเรานี่มาแล้วนะคะ ไปล้างมือด้วยค่ะล้างมือด้วยนะคะ แบบนี้กินกันง่ายๆเหมือนข้าวราดแกงเหมือนข้าวผัดกะเพราไก่นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตเราก็ ไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบเกินไปแล้วก็กินกันแบบนี้ทำง่ายๆกินแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพ่อใหญ่ขามานี่ ทำเฮีย อายุขอบคุณทุมี
ขอบคุณ
ขอบคุณครับยกมือขึ้นด้วย ให้พระในบ้านกินก่อนแบบนี้ประจำตลอดเลยนะคะอร่อยไหม Is that nice?
อร่อย
อร่อยครับอร่อยครับคายูเซอร่อยครับ
อร่อยครับ อร่อยครับ
นี่แหละค่ะแม่สมศรีต้องขออนุญาตแล้วนะคะตอนนี้เสร็จภารกิจแล้ว ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเรียกเด็กๆเรียกพ่อใหญ่กินใครกินมันมุมใครมุมมันมีมุมเป็นของตัวเองก็แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆคะเอาเท่าที่เราสะดวกเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนๆคะบ้านแม่สมศรีเป็นแบบนี้ที่เห็นง่ายๆการใช้ชีวิตในต่างแดนไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะเพื่อนๆคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าเมื่อไหร่ยูจะหยุดพูด <laughs> คิดในใจนะฉันได้ยินว่ายูคิดอะไร Are you thinking when I'm going to be yeah? <laughs>